สิ่งเดียวค่ะทุกคน ที่เราอ่ะจะสามารถใช้ เอ็น แอล พี ได้จริงๆแล้วได้จริงๆเลยนะต้องใช้คำว่าได้จริงๆเราต้องให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้เราก่อน คุณมีไหมในออกไปวันหนึ่งกลับเข้ามาบ้านเนี่ยมีไหมเศษตังค์อ่ะหนึ่งบาทสองบาทสิบบาทห้าบาทเหรียญอะไรก็ได้หรือแบงค์อะไรก็ได้ ในทุกวันถ้าคุณอยากให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้คุณไวขึ้นทุกคนคุณไม่รู้หรอกว่าอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติเนี่ยคุณเคยทำเจ้ากรรมนายเวรคุณมากี่ภพกี่ชาติ ถ้าวันนี้คุณมีเงินแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ทุกแบงค์กับเหรียญทุกเหรียญรวมไปถึงห้าสิบตังค์ยี่สิบห้าตังค์ ทุกเหรียญและทุกแบงค์ไล่มาตั้งแต่เล็ก ให้คุณเอาใส่พานทุกคนเดี๋ยวแต่อธิบายให้ฟังแล้วครูก็มั่นใจว่าต่อไปคุณจะทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองให้พ้นเดือนมิถุนายนไปก่อนทุกคนยิ่งถ้าครูได้คุณได้สูตรขออโหสิกรรมจากครูไปคุณอยากทำอาชีพอะไรคุณอยากเป็นใครคุณอยากเป็นนายหน้าคุณอยากทำอสังหาคุณอยากเป็นโค้ชเป็นครูคุณอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์คุณอยากขายก๋วยเตี๋ยวคุณอยากทำอะไรสำเร็จ สำเร็จแต่อย่างที่ครูบอกว่าต้องใช้เวลาจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะคะ ให้คุณนะคะนำพานนะคะหรืออะไรก็ได้จานก็ได้ไม่ต้องหาซื้อเอาที่เราอะรู้สึกว่า ดีงามนะคะ แล้วไม่ต้องวุ่นวายตัวเองอย่าทำอะไรวุ่นวายประยุกต์ได้ประยุกต์เหมือนที่ครูประยุกต์ เสร็จแล้วเอาเงินนะคะทุกคนเราอาจจะมีมีผ้าขาวหรือผ้าใหม่ๆหรือผ้าขนหนูที่ยังไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือหรือไม่ต้องมีก็แล้วแต่แล้วแต่ความสวยงาม เอาแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบแบงค์สิบที่คุณมีเนาะเหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญบาทเหรียญห้ายี่สิบห้าตังค์เหรียญห้าสิบตังค์เอาวางให้หมดทุกเหรียญแล้วขึ้นครูคำว่าขึ้นครูไม่ได้ว่าเอาขันลงขันอะไรแบบว่าที่เขาไปรับไม่ใช่แค่ใส่นะคะเสร็จแล้วให้เราไปจุดธูปนะคะสิบหกดอก จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งก็ได้ค่ะแล้วก็แค่บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมดเลยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือบูชาทุกท่านทุกองค์เลยให้รู้ว่าเงินในพานนี้เป็นเงินที่เราใช้ได้จริงเป็นเงินของโลกปัจจุบันเป็นเงินที่สามารถมาสร้างบุญสร้างบารมีสร้างชีวิตที่ดีช่วยเหลือคนทั้งทางโลกและทางธรรมเงินนี้คือเป็นเงินที่เหล่ามนุษย์เราต้องการแม้กระทั่งตัวเราเองให้คุณจุดธูปสิบหกดอกแล้วบอกค่ะว่าเงินทั้งหมดนี้คือเป็นเงินของโลกปัจจุบันพร้อมทั้งอะไรรู้ไหมคะทุกคนมือถือเรา จงนำมือถือเราไปวางสมุดบัญชีเราไปวางทับ นี่คือสิ่งที่สามารถดูดเงินได้ทั้งหมดเลย ทุกคนถ้าจะให้ดีอันนี้อันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะคะทุกคนเอาง่ายๆคุณมีสมุดบัญชีอะไรให้คุณเขียนออกมาในกระดาษแผ่นหนึ่งอ่ะธนาคารกรุงเทพ สาขานี้เลขที่เท่านี้ธนาคารกรุงไทยแต่ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราวางไว้เลยวางไว้กับเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดธูปบอกเลยว่าเนี่ยค่ะคือสิ่งที่สามารถสร้างเงินดูดเงินเรียกเงินให้เราได้รวมถึงเงินทั้งหมดนี้เป็นเงินที่เราสามารถนำมาสร้างประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรมสามารถมาสร้างชีวิตให้เราสามารถทำให้เราอะค่ะ สร้างบุญสร้างกุศลทำมาหากินมีชีวิตที่ดีได้นี่เป็นการแค่เปิดประตูให้หลายๆภพรู้ว่า นี่คือเงินที่คุณต้องการกลางหน้าบ้านเราเนี่ยค่ะหน้าบ้านเราเลยค่ะกลางแจ้งไม่กลางแจ้งเอาหน้าบ้านหน้าบ้านไม่ใช่ในบ้านนะคะหน้าบ้านออกประตูไปนิดนึงนะคะอะไรประมาณนี้นะคะกี่โมงก็ได้ค่ะแต่ครูแนะนำไม่ให้เป็นช่วงบ่ายนะคะเวลาเราทำภารกิจเกี่ยวกับทางเทพอะค่ะทุกคนเขาจะแนะนำให้เป็นช่วงเช้าไม่เกินเที่ยงนะ